สวัสดีครับผมช่างอัฐครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาพามาดูบ่าวาล์วนะครับพามาดูบ่าวาล์ว ซึ่งเพราะว่ามันมีหลายคนมากที่ทักเข้ามาถามผมน้องๆช่างมือใหม่นี่แหละที่หัดทำฝานะครับว่าเราจะดูยังไงว่าบ่าวาล์วตัวเนี้ย มันปาดได้ตัวนี้ปาดไม่ได้ ตัวนี้ปาดได้โอเคปาดได้ตัวนี้ทำไมถึงปาดไม่ได้แล้วก็ดูยังไงว่าบ่าวาล์วมันจม แล้วก็มันเสียองศานะครับเสียองศาก็คือมันสามารถปาดได้เสียองศาก็คือมันไม่ตรงอ่ะง่ายๆก็คือเหมือนเราเปลี่ยนหลอดเราก็ต้องปาดบ่าใหม่เพราะว่าเราตีหลอดไม่ตรง 100% อยู่แล้วนะครับ ส่วนในเรื่องที่ฝาที่ ต้องตีก็คือบ่าวาล์วมันทรุดลงไปมันจมมันทรุดลงไปเยอะนะครับที่ไม่สามารถปาดได้โอเค เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ผมอยู่ด้านหลังร้านนะครับเพราะว่าข้างในค่อนข้างมืดหน่อย เราจะสังเกตเห็นนะครับตอนนี้เป็นฝา125ประวานหรือว่าเวฟ125นะครับ อันนี้ก็คือที่เขาปาดมานะครับที่เขาปาดมานะ ที่เขาปาด
I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
มาสังเกตดูว่าเนื้อด้านบนเนี่ยมันจะเยอะนะครับมันจะเยอะเนี่ยมันจะเยอะอยู่นะครับ แต่ถ้าเทียบกับไอเสียเห็นไหมเนื้อด้านบนตรงเนี้ย นี่ตรงนี้เห็นไหมนี่ตรงเล็กๆนี่เลยนะครับนี่เหลือน้อยๆเนี่ยมันเหลือน้อยแล้วถ้าเราปาดมันก็ต้องจมลงไปอีกเพื่อที่จะปรับหน้า45เนี่ยให้มันแคบตอนนี้บ้าหน้า45มันกว้างมากเลยประมาณ4มิล ประมาณ4มิลนะครับประมาณ4มิลซึ่งตรงนี้มาตรฐานมันจะอยู่ประมาณ3มิลนี่แหละนะครับนี่ของตัววาล์วตรงนี้นะครับคือหน้า45มันจะเหลือ3มิลตรงเนี้ย ส่วนมากเราก็จะปาดประมาณ2ถึง 2.5 นะครับไม่เกินนี้หรือว่าอาจจะเล็กกว่านะครับแล้วแต่ หน้า45ใบวาล์วตัวนั้นด้วย ก็คือบ่าตัวนี้มันควรตีนะครับมันควรตีบ่าวาล์วใหม่ไม่ควรปาดนะครับปาดไม่ได้ก็คือต้องตีใหม่นี่เราใส่วาล์วเข้าไปเนี่ยมันจะจมลงไปเลยนะครับ ก็คือ ด้านหน้าของใบวาล์วเนี่ยจะขนานหรือเกือบขนานกับหน้า15องศาหรือว่าหน้าตรงที่เขาปาดกันด้านบนนะครับ นี่ แต่เมื่อเทียบกับตัวที่เขาปาดมาแล้วนะครับตัวนี้ นี่ วาล์วมันจะลอยเหนือบ่าเหนือตัวบ่า15องศาหรือว่าเหนือบ่าตรงนะครับ แล้วมาดูกับตัวนี้ ฝาของ110ที่ยังไม่ปาดเห็นไหม ตัว ID เราสังเกตเห็นว่าเนี่ยบ่า15องศาหรือว่าบ่าตรงบางคนปาด15บางคนปาดหน้าตรงนะครับ นี่บ่าตรงนี้มันเหลือเยอะแล้วก็บ่า45ตัวนี้มันแคบด้วย ถ้าดูกับตัว ตัวฝา125เมื่อกี้นี่ บ่า45เนี่ยกว้างมากเลยดูกว้างชิบหายเลยนะครับ กว้างชิบหายเลยนะครับ อันนี้ก็คือบ่าที่จะปาดได้นะครับนี่บ่าที่จะปาดได้45ก็ยังแคบอยู่ไม่ได้กว้างมากแล้วก็บ่าด้านบนก็ยังเหลือเยอะ บ่าด้านบนก็ยังเหลือเยอะนะครับด้านบนเหลือเยอะถ้ามันกว้างลงไปด้านล่างแต่ว่าด้านบนเหลือเยอะก็ปาดได้แต่ถ้า ด้านบนเนี่ยเหลือน้อยนะครับเหลือน้อยก็คือปาดไม่ได้นะครับใส่วาล์วลงไปก็จะจมนะครับ นี่ ไอเสียก็ปาดได้อยู่นะครับนี่ วาล์วก็ยังไม่ได้จมลงมากนะครับปรับหน้าบนลงนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือฝาที่สามารถปาดบ่าวาล์วได้ก็คือ45ต้องไม่กว้างล้ำ บ่า15องศาหรือว่าบ่าหน้าตรงด้านบนนะครับถ้าจะล้ำลงด้านล่างได้นะครับได้เพราะว่าเราปรับด้านล่างออกไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราปรับด้านบนลงเยอะ ตัววาล์วเนี่ยมันจะจมลงไปในเบ้าฝา จมลงไปเบ้าฝาก็คือบ่ามันทรุด นะครับบ่ามันทรุดลงไปก็คือบ่าวาล์วเนี่ยมันจมลงไปเยอะนะครับ มันก็ทำให้เราปาดไม่ได้คือต้องตีบ่าวาล์วใหม่อย่างเดียวนะครับตีบ่าวาล์วใหม่อย่างเดียวนะครับ ที่ปาดได้ก็เราก็ดูกันง่ายๆเลยนะครับเนื้อวาล์วต้องไม่จมลงไปใน เนื้อบ่านะครับต้องไม่จมลงไปในเนื้อบ่าต้องลอยเหนือตัวบ่าด้านบนตรงนี้นะบ่าขอบตรงเนี้ยนะครับต้องไม่จมลง ตัวนี้เห็นไหมเราเห็นดูนะความแตกต่างมันชัดเจนเลยฝาสองฝานี้ เทียบกับตัวนี้ ใส่วาล์วลงไปดูบ่า45กว้างๆแบบนี้ปั๊บจมลิฟ เห็นไหม จมลิฟเลยนะครับจมลิฟลงไปด้านล่างเลยนะครับเนี่ยนี่คือบ่าว่ามันจมนะครับ นี่จมลิฟลงไปด้านล่างเลยนะครับ นี่ ก็ต้องทำการตีบ่าวาล์วใหม่นะครับตัวนี้จะตีบ่าวาล์วใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้ปาดได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ การ save ต้นทุน น้องๆทักถามผมการ save ต้นทุน ลูกค้าไม่มีงบเลยต้องการให้เราทำประหยัดให้ที่สุดให้ใช้ไปก่อนนะครับ วาล์วก็ไม่อยากจะเปลี่ยนใหม่ หลอดก็ไม่อยากจะเปลี่ยนใหม่แต่ว่าองศาเนี่ยมันเสีย องศาบ่ามันเสีย แล้วเราจะใช้วาล์วเก่าได้ไงเราจะดูแบบไหนว่าวาล์วเก่าใช้ได้นะครับ วาล์วเก่านะครับ เราก็ต้องมาดูเนื้อบ่า45ของตัววาล์วนะครับถ้าเราปาดบ่าแล้วเนื้อบ่า45ก็ต้องเรียบ แล้วก็ไม่เป็นตามดนะครับสามารถไอดีเลยสังเกตเห็นได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันใสสะอาด เรียบแล้วก็ไม่แอ่นตัวเกินไปไม่แอ่นตัวก็คือไม่เป็น ท้องอ่างนะครับไม่เป็นอ่างเหมือนคลองอ่ะ เราสังเกตดูเหมือนเรายืนดูริมคลองอ่ะมันก็ต้องไม่ ยุบลงไปเป็นร่องเหมือนคลองนะครับไม่เป็นคลองนะ ถ้ามันยังเรียบยัง ใช้ได้แบบนี้ก็ยังพอใช้ได้นะครับนี่ แต่ถ้าเป็นไอเสียเนี่ยคราบเขม่ามันจะเยอะ แล้วก็จับใส่สว่านมือสว่านแท่นหรือว่าเครื่องกลึงก็ได้แล้วก็กระดาษทรายสักเบอร์600เนี่ยเก็บไปเพื่อจะดูว่ามันมีรอยตามดไหมถ้ามันไม่แอ่นนะ ถ้ามีรอยตามดก็คือใช้ไม่ได้เดี๋ยวเอาวาล์วอ่านให้ดู เอาไปเชื่อมฝามาแล้วนี่อันนี้ก็ ID เหมือนกันนะครับนี่เราสังเกตดูนะครับว่า เห็นไหม วาล์วตัวนี้นะครับเนี่ยมันจะแอ่นตัวนะครับเป็นร่อง อุ้ยชิบหายแล้วตกนี่มันจะแอ่นตัวเป็นร่องลึกลงไปนะครับอันนี้ก็คือใช้ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้นะ นี่ก็คือใช้ไม่ได้นะครับ ส่วนถ้ามันไม่แอ่นก็คือใช้ได้นะครับใช้ได้ก็ยังพอใช้ได้นะครับสำหรับการ save ต้นทุนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับหลายคนอยากให้ทำคลิปตัวนี้จะได้วนเข้ามาดูเวลาลืมนะครับเพราะว่าส่วนมากผมจะไม่ค่อยพิมพ์บอกไว้ก็จะโทรหาหรือว่าส่งเป็นข้อความเสียงอะไรต่างๆผมนี่แหละประมาณนี้เพราะว่าผมไม่ค่อยว่างนะครับ โอเค เดี๋ยว ผมจะไปตีบ่านะครับแล้วมาดูว่าตีบ่าวาล์วใหม่แล้วเป็นยังไงนะครับไป let's go.